อยากจะกราบพากัลยาณมิตรทุกๆ ท่านนะฮะ มากราบขอพรอาเซียงสง่ากุลกอบเกียรติร่วมกันนะครับ นี่จะมีประวัติโดยสังเขปนะครับ ของท่านอาเซียงสง่ากุลกอบเกียรตินะครับ ที่ภายในวิหารเซียนแห่งนี้นะครับ ท่านเกิดวันจันทร์ที่ 18 ตุลาคม 2468 นะครับ ท่านอาจารย์เซียนสง่ากุลกอบเกียรตินะครับ ท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับอาเซียนสง่ากุลกอบเกียรตินะครับ ที่อเนกกุศลศาลานะครับ วิหารเซียนแห่งนี้นะครับ มากราบขอพรท่านอาเซียงนะครับ ขอให้ท่านช่วยคุ้มครองกัลยาณมิตรทุกๆ ท่านนะครับ ขอจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายนะครับ ปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ โชคดีมากๆเลยนะครับ ที่ได้มีโอกาส จากอาอึ้มเสี่ยมลังนะครับ หรือว่าคุณสุนีนะฮะ อัศวะเกียรติโยธินนะครับอาแปะสมเกียรตินะฮะอัศวะเกียรติโยธินนะครับ เป็นคุณพ่อคุณแม่ของเพื่อนสนิทชื่อคุณสัญชัยนะครับ ที่ได้มีโอกาสพาผมคุณแม่นะครับ เดินทางมากราบขอพรอาเซียงสง่ากุลกอบเกียรตินะฮะที่ บ้านของท่านนะฮะแถวแถวปิ่นเกล้านะครับ แล้วก็คุณแม่ก็ได้มีโอกาสเดินทางมาที่วิหารเซียนในช่วงก่อนหน้านะครับ แล้วผมก็มีโอกาสได้พาคุณพ่อคุณแม่ร่วมเดินทางมากราบสักการะและกราบขอพรอาเซียงสง่ากุลกอบเกียรติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ที่วิหารเซียนนะครับ ถ้ามีโอกาสก็กราบขออนุญาตเป็นสะพานบุญนะฮะกราบ พาคุณพ่อคุณแม่คุณน้านานะครับ และกราบเรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกๆท่านร่วมเดินทางมากราบขอพรร่วมกันนะครับ และขอให้อาเซียงสง่ากุลกอบเกียรตินะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ได้โปรดช่วยคุ้มครองผมคุณพ่อคุณแม่และกัลยาณมิตรทุกๆท่านขอจงมีแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายนะครับปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับกราบสาธุสาธุสาธุนะครับอาเซียงสง่ากุลกอบเกียรตินะครับ ท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับ อยากจะกราบเรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะครับ ถ้าผ่านมาแถวแถววิหารเซียนนะครับ กราบร่วมเดินทางมากราบสักการะและกราบขอพรอาเซียงร่วมกันนะครับ ขอบารมีอาเซียงช่วยคุ้มครองทุกๆท่านนะครับ ขอจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับนะฮะ นะครับ หลังจากที่ได้เดินทางมากราบขอพรอาเซียนแล้วมีความสุขมากๆเลยนะครับทำให้เรามีกำลังใจนะครับ มีแรงใจในการ กลับไปทำงานนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับ ขอให้ทุกๆท่านประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะครับ ที่สำคัญเรื่องสุขภาพนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะครับ ผมก็มากราบขอพรเรื่องสุขภาพเรื่องค้าขายเรื่องคู่ครองเรื่องอะไรต่างๆนะครับนะฮะมากราบขอให้อาเซียงช่วยนะครับนะฮะในช่วงที่ผ่านมาลำบากมากๆเลยนะครับ ก็ตั้งจิตอธิษฐานขอให้อาเซียงช่วยนะครับ ขอให้เหตุการณ์ที่ไม่ดีผ่านพ้นไป ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับ ก็ขอบารมีอาเซียนสง่า กุลกอบเกียรติ และโป๊ยเซียนโจซือนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆ พระองค์นะฮะได้โปรดช่วยคุ้มครองผม คุณพ่อคุณแม่และกัลยาณมิตรทุกๆ ท่านด้วยเถิดนะครับกราบสาธุสาธุสาธุนะครับ บรรยากาศนะฮะที่ด้านหน้าอาเซียนสง่า กุลกอบเกียรตินะครับ มีความสุขมากๆเลยนะครับ